เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวานมันดึกไปหน่อย ก็เลย ต้องรอเป็นของวันนี้รวบยอดไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ อุ้ยดูแบ็คมีบ้านใหม่แล้ว แต่ตายละ หมาตัวนี้เดียวนมห้อยขนาดนั้น รีบมีลูกมีเต้ากันตั้งแต่สาวแต่เด็ก นี่ดูฉันสิ ปล่อยจนแก่หัวขาวแล้ว ลูกก็ยังไม่มา ปันปันเตือนละ ขับรถละ
แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้
โหแล้วใส่เอฟเฟกต์ดูวันนี้เราอยู่เคลียร์งานจนมืดเลย มืดนะความจริงแล้วเมื่อกี้เราออกมาจากตึกคือมืดมากเราปิดไฟกลัวผี <laughs> แต่ว่าพอออกมามันก็สว่างนิดหน่อยวิเชษมีคนทำงานอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งหนด วิเชษวิเชษ มาเคาะประตูตกใจเลยปิดเลยเก็บเลยเลิกกลับบ้าน กลับได้แล้ว แล้วฝนตกหนักมากเราไปดูดีกว่าว่า <laughs> อาจารย์มาออกกำลังกาย ดีกว่าว่าตอนนี้น้ำจะท่วมบ้านหรือยังไปละ ทำงานกลับบ้านค่ำมืดดึกดื่นก็เลยไม่ได้มาโชว์ลูกๆเลย วันนี้ออกมาดูหน่อยเพราะฝนมันตกอากาศเย็น ลูกก็ออกดอกสวยงาม เยอะแยะเลยบางอันก็เหลืองเพราะมันแดด ดูดูสิดูสิแดดออก ดอกก็สวยมากๆเลยเธอ ฮ่าฮ่า ดอกงามจริงๆนะ โอ้ไม่อยากจับเลยกลัวมัน กลัวมันพังอ้าวเห็นดอกไหมเออ โอ้ย นี่ไงแล้วเธอ เธอจะมองเห็น ไหมเนี่ยมันพันกันไปหมดเลย พันกันไปหมดเลย ฉันก็เลยตัว <laughs> สวยจังเลย ออกใหม่เต็มเลยนะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า สวยงามจริงๆนะ แต่ยอดและออกดอกออกผล I love it I love it สดชื่นจริงๆเลยนะ สดชื่นเรื่องแบบนี้แหละ ก็ฉันมันหิวใจ ด้วยเธอลูกหลานของฉันเอง ฮ่าโอเค แค่มาอวดเฉยๆอาบน้ำเสร็จแล้วเตรียมตัวจะเข้านอนได้แต่เมื่อกี้ไฟดับ ตอนนี้มันติดขึ้นมา เราต้องรีบชาร์จทุกอย่างไว้ต้องเตรียมพร้อม เดี๋ยวไฟไม่มีอีก แค่นี้นะ